มาค่ะ คราวนี้เรามาสู่วิธีการเก็บบ้างเนาะ เนี่ยเราจะสังเกตว่าอย่างอันเนี้ยที่ตอนแรกเราบอกไปเลยว่าหัวมันบานใช่ปะ คราวเนี้ยสมัยเรียนนะคะ เราซื้อคนนึงเนาะ เขาก็แนะนำบอกว่าให้เราอ่ะลองเอากาวลาเท็กอะลองดูเนาะว่าจะได้ผลไหมนะ เขาบอกว่าให้เราเอามือแต้มกาวลาเท็กนิดนึง ปึ๊บ กินแต้มมาแล้วนะ เป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยมันนะคะ แล้วเราก็นวดมันอย่างเงี้ย ก็คือแบบดันจัดทรงมันนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บ ก็คือเหมือนกับว่า เขาบอกว่าตัวกาวเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวพู่กันนะคะ มันแข็งระดับหนึ่ง แล้วก็คราวนี้มันก็จะอยู่ทรง พออยู่ทรงปุ๊บการใช้ครั้งต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยใช้ตัวพู่กันตัวเนี้ยค่ะได้นานมากขึ้นเนาะ เหมือนแบบต้องถนอมมันเหมือนลูกเลยอะ เอาจริง เราว่าเราแอบน้อยไปนิดนึงอะ แบบเนี้ยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ จัดทรงก่อน ปึ๊บ นี่มันก็จะแหลมๆนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นทรงนี้เลย อ่ะ แล้วแต่เราจัดให้มันแบบดูดีนิดนึงอะค่ะ เนาะ แล้วก็รอให้มันแห้ง และเราจะมาดูกันว่าตกลงแล้วมันโอเคไหมนะคะ นี่ค่ะ ผ่านไป 15 นาที มันได้กลับมาเหมือนเดิมจริงๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ลงกาวหนักมาก เพราะว่าเรากลัวมันแข็งไปเนาะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ เราก็เพิ่งลองครั้งแรกเหมือนกันแบบเรียนมาแล้วแบบเขาเรียกอะไรตอนที่ไปที่จีนอ่ะ อาจารย์เขาก็บอกเหมือนกัน แต่เราก็ไม่เคยลองอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ลองถือว่าโอเคเลยนะคะ วิธีนี้ เอากาวน้อยๆเนาะมาแต้มแล้วลองทำกันดูนะคะ แต่ก่อนที่ทำอ่ะเอาน้ำจุ่มก่อนนะ น้ำจุ่มให้มันหมาดๆนะคะ จัดรูปนิดนึง แล้วเราค่อยเอากาวลง เอาหมาดๆเลยนะ แบบเกือบกึ่งแห้งอะค่ะ ตัวพู่กันอะแล้วเราค่อยเอาไอ้กาวอะนะ กาวลาเท็กอะค่ะ อันนี้เนาะ เราก็ป้ายลงไปนิดนึงอะค่ะ ก็จะโอเคแล้ว งั้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ